มาสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตีวงกลมกันนะครับ เวลาน้อยจะสอบอยู่แล้ว เพราะนั้นแบบเร่งรัดเลย ขั้นแรก ต้องรู้สมบัตินะครับ ต้องรู้สมบัติทุกอย่างก่อน จริงๆอ่ะสมบัติมีเพียบเลย แต่ว่าเอาที่จำเป็นเลย หนึ่ง ต้องฝึกเขียนนะ หนึ่ง ถ้าเจอสามเหลี่ยมในครึ่งวงกลมนะครับ ต้องมีจุดศูนย์กลางบอกว่าเป็นครึ่งวงกลมนะ ต้องรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเก้าสิบข้างบนนะ สอง ถ้าอันหนึ่งไปจุดศูนย์กลางนะครับ อันหนึ่งไปส่วนโค้งหรือไปขอบนั่นแหละ มันจะเป็นสองเท่าของกันและกันนะครับ ถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ก็ สอง เอ็กซ์ นะ รูปนี้ระวังให้ดีนะ มีแบบนี้อีก อันหนึ่งไปจุดศูนย์กลาง อันหนึ่งไปจุดศูนย์กลาง อันหนึ่งไปส่วนโค้ง มันอาจจะไปเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ x x คือตรงนี้นะ ฟึบวิธีสังเกตเนี่ย ถ้าเจอจุดศูนย์กลางเมื่อไหร่ แล้วมีอันนึงไปจุดศูนย์กลางนะครับ มีอันนึงไปจุดศูนย์กลาง มันมาจากฐานเดียวกันนี่วิธีสังเกตคือฐานเดียวกันนะครับ มันต้องมีอีกอันไปส่วนโค้งแน่ๆหาให้เจอ บางครั้งเราอาจจะต้องสร้างเอง อันที่สาม อันที่สามนี่ง่ายมาก โบ นะครับ โบ ปลายโบต้องเท่ากัน ปลายด้านบนก็เท่า ปลายด้านล่างก็เท่า นะครับ อย่าสับสนสองอันนี้นะ ถ้าเป็นโบทุกจุดต้องอยู่บนส่วนโค้งนะครับ อันนี้มันมีอันมาศูนย์กลางอันหนึ่ง สี่ อย่างเร็ว ปึ๊บ ถ้าเจอสี่เหลี่ยม ถ้าเจอสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะครับ เน้นคำว่าแนบใน จุดทุกจุดต้องอยู่บนส่วนโค้ง ถึงจะแนบในวงกลม ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ถ้าตรงนี้ A ตรงนี้ B ก็จะบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่ก็ตรงข้ามกันนี่เหมือนกันนะ บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน จริงๆในหนังสือจะมีต่อนะ มีอีกสมบัติหนึ่งแต่ไม่จำเป็นมากนะครับ ข้ามเลย เอาอันที่ครูคิดว่าจำเป็นได้ใช้แน่ ห้า หก เจ็ด หกขอข้างล่างหน่อย ห้า หก เจ็ด มันจะเกี่ยวกับเส้นสัมผัสนะครับ เส้นที่มาแตะนี่อันแรกถ้าเจอเส้นสัมผัสกับรัศมีจะตั้งฉากกัน เกี่ยวกับเส้นสัมผัสแล้วนะ อันที่สอง ถ้าเจอเส้นสัมผัสกับสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลม อันนี้แหละครูว่ายากสุดนะครับ ถ้าเจอเส้นสัมผัสกับสามเหลี่ยมแนบในวงกลม มุมภายนอก มุมภายนอกตรงนี้ จะเท่ากับมุมที่อยู่ข้างในสามเหลี่ยมเนี่ยนะ แต่ต้องอยู่ด้านตรงข้ามด้วยนี่ภายนอกเท่ากับภายในที่อยู่ด้านตรงข้ามนะครับ ทดสอบหน่อย สมมติสามเหลี่ยมแบบนี้บ้าง เส้นสัมผัสตรงนี้บ้าง ถ้าครูเอาภายนอกมุมนี้ เท่ากับมุมภายในตรงไหนเนี่ยภายในมีสามมุมนะ เทคนิคเทคนิค มุมตรงนี้เกิดจากเส้นสัมผัสกับด้านด้านนี้ นะครับกับด้านด้านนี้เส้นสัมผัสกับด้านด้านนี้ นี่ไงมุมตรงข้ามด้านที่ทำให้เกิดมุมภายนอก นะด้านนี้มันทำให้เกิดมุมนี้เพราะนั้นมุมตรงข้ามมันแหละ มันจะเท่ากับมุมภายนอก สมบัติที่เจ็ดเกี่ยวกับเส้นสัมผัสเหมือนเดิม เนี่ยเกี่ยวกับเส้นสัมผัสเนี่ยน่าสนใจมาก แต่นี้เส้นสัมผัสสองอัน นะครับเส้นสัมผัสสองอัน จะเท่ากันเสมอ นะครับ เพราะนั้นถ้าจุดที่มันสัมผัสมาเจอกันมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หรือบางครั้ง รัศมีมาเจอกันมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแค่สี่เหลี่ยมลูกเบ้า อืม นะครับแต่สมบัติที่แท้จริงของมันก็คือเนี่ย เส้นสัมผัสสองเส้นเวลามาเจอกันเนี่ยจากจุดที่มันตัดกันกับจุดสัมผัส ความยาวจะเท่ากัน เส้นสัมผัสหมดแล้วสามอันต้องจำให้ได้นะ มีเส้นสัมผัสกับรัศมีเส้นสัมผัสกับสามเหลี่ยมแล้วก็เส้นสัมผัสกับเส้นสัมผัส แปด แปดอะไรอีก อ๋อ แปดอะไรวะ อ๋อแปดจริงๆในอันสุดท้ายแล้วที่จำเป็นในวงกลมนะครับ หนังสือมีตั้งสิบเอ็ดอันเราเอาแค่แปดอันก็ก็ทำได้หมดทุกข้อแล้วแต่บางข้ออาจจะช้าหน่อย ถ้าถ้ามีคอร์ดแปดจะเกี่ยวกับคอร์ดอืม แล้วรากจากจุดศูนย์กลางไปตั้งฉากกับคอร์ดเมื่อไหร่ เขาบอกว่าจะแบ่งครึ่งคอร์ด นะครับแบ่งครึ่งคอร์ด แล้วบางครั้งถ้าหนูต่อรัศมีฝึบมันจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากนะ ส่วนใหญ่จะชอบเจอรูปนี้แน่ๆ เพราะมันใช้พีทาโกรัสในการคำนวณได้ หมดแล้วหมดแล้ว จะแปดอย่างนี้ทำได้แน่มั่นใจนะครับแต่อาจจะแต่ถ้าจำได้มากกว่านี้มันจะทำได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง ทีนี้ ที่คนชอบลืม อืม ชอบลืม นี่รูปนี้รูปนี้ รูปที่มีรัศมีกับรัศมีนะครับ แล้วก็ลากเป็นสามเหลี่ยม ชอบลืมว่านี่คืออะไรรัศมีรัศมีเพราะมันต้องเท่ากัน สามเหลี่ยมรูปนี้จึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ รัศมีรัศมี หลายคนต้อง ได้เรียนครูต้องจำได้นะเวลาเจอรัศมีรัศมีเจอสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ จำเพียงเท่านี้ได้แน่